มีสายเข้ามาพอดีเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจากไหนครับ
เอ่อชื่อนัทอะค่ะ
ครับผมคุณนัทว่าไงครับ
ค่ะวันนี้เอ่อจะปรึกษาเรื่องเรื่องบ้านหน่อยอะค่ะ
ครับผมคุณนัทอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เอ่ออยู่พัทยาตรงนี้เองค่ะ
อ๋อพัทยาใกล้ๆบางแสนเลยเป็นไงบ้างครับสถานการณ์พัทยาตอนนี้คึกคักดีไหมครับ
ใช่ ก็ คือคักดีค่ะ
อ่าตอนนี้ประมาณจะสามทุ่มแล้วเนาะแล้วคุณนัท
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้คุณนัท มีอะไรคุยกันครับว่ามาได้เลยครับ
อ๋อพอดีที่บ้านนะคะคือลมมันมันไม่ค่อยเข้าเลยอะอันนี้คือต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนแรกมันเป็นพื้นที่กว้างๆแล้วมันมีช่องเปิดคือทั้งสองฝั่งเลยอะค่ะ
ที่บ้านเป็นพื้นที่กว้างๆแล้วก็มีช่องเปิดอยู่ทั้งสองฝั่งครับ
แต่ว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือซ้ายขวาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ แต่ว่าทีนี้ไปกั้นห้องมัน
ครับ
ค่ะแล้วแล้วเหมือนกับ ข้างในคือ
เดี๋ยวก่อนบ้านคุณนัทนี่เป็นบ้านแบบไหนฮะ
เป็นบ้านแบบ เป็นบ้านชั้นเดียวอะค่ะ
บ้านชั้นเดียวมีบริเวณรอบบ้านไหม
มีค่ะก็คือเซตเซตจากรั้วเข้ามาค่ะ
อ๋อเว้นระยะรั้วเข้ามาแล้วข้างบ้านมีอะไรไหมข้างบ้านคุณนัท
ใช่ค่ะ อ่าด้านหนึ่งเป็นเป็นติดกับพื้นที่ข้างๆซึ่งเป็นพื้นที่โล่งอะค่ะส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นติดกับถนนเลยด้านข้าง
ข้าง
ด้านข้างกับด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะเป็นถนน
อ่าฮะ ก็คือหันหน้าเข้าบ้านเนาะสมมุติเราหันอ่าเรายืนที่ถนนนะเราหันหน้าเข้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้างซ้ายเนี่ยโล่งข้างขวาเนี่ยโล่งสมมติ
ข้างขวาเป็นถนนค่ะ
ข้างขวาเป็นถนนหันหน้า
แล้วก็ด้านซ้ายเป็นที่ของ อีกอีกคนนึงอะค่ะแต่ว่า เขา เขาปล่อยเป็นพื้นที่โล่งค่ะใช่ไม่ได้มีสิ่งก่อสร้างอะไร
ที่ดิน แสดงว่า แสดงว่าที่บ้านของเราเนี่ยมีถนนเป็นเป็นรูปตัว L ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็มีบ้านนะครับ แล้วก็มีที่ดินโล่งแล้วด้านหลังเป็นอะไร
ค่ะ ด้านหลังก็เป็นที่ดินโล่งเหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวรั้วเนี่ยค่ะคือจะถูก
ที่ดิน
ทึบทึบด้านหลังกับด้านซ้ายค่ะคือเป็นรั้วทึบเลย
ทึบด้านหลังกับด้านซ้ายรั้วสูงปะ
เอ่อก็สูงสูงอยู่นะคะเลยหัวขึ้นไปอีกอะค่ะ
โอเค เลยหัวขึ้นไปอีกใช่ไหมก็ประมาณสองเมตรหน่อยๆเนาะปกติรั้วก็ทำไม่เกินสามเมตรถ้ารั้วบ้านแบบนี้ก็ประมาณสองเมตรโอเค
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าด้านที่ติดกับถนนนะคะก็คือเป็นรั้วทึบขึ้นมาแค่ประมาณเอวอะค่ะแล้วก็ด้านบนเป็น เหมือนตะแกรงเหล็กตะแกรงประมาณนั้นนะคะ
อืมอ่าโอเคนึกออกนึกออกปัญหาของคุณนัทคือบ้านมัน มันลมไม่โฟลว์อย่างนี้ใช่ไหม
ลมมันไม่โฟลว์เลยค่ะ
ครับผม
คือมันก็มีช่องเปิดที่ค่อนข้างกว้างนะคะแต่ว่าเหมือนกับลมมัน มันไม่เข้าอะค่ะแล้วข้างในคือมันแบบมันมันอบมากเลย
มันอับใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
ปัญหาของคุณนัทเนี่ยครับที่ลมมันไม่ flow เนี่ยอันดับแรกนะครับเราต้องดูก่อนว่าทิศทางของบ้านเราเนี่ยสมมุติว่าเราหันทิศเหนือเนี่ยขึ้นให้ไปดูก่อนว่าบ้านคุณนัทเนี่ยหันไปทางไหนทิศที่ลมมันมาดีที่สุดของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาทางทิศ
ค่ะ
ทิศใต้นะครับทิศใต้ไปทางทิศตะวันตกหน่อยแล้วทิศที่อีกทิศหนึ่งเนี่ยก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอีสานนะครับกับทิศตะวันตกเฉียงใต้อันนี้จะเป็นลมประจำฤดูกาลของประเทศเรานะครับเราลองดูก่อนนะอันดับแรกเนี่ยมันมาทางทิศทางนี้ไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะบ้านเรามันไม่สามารถไปปรับได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันถูกก่อสร้างไปแล้วอ่าถ้าสมมติว่ายังไม่สร้างเนี่ยอาจจะแนะนำได้พอเราดูแบบนี้ครับถ้าสมมุติว่าต้องการให้บ้านมันมีลม
ใช่ค่ะ ใช่
flow เนี่ยอันดับแรกเนี่ยต้องมีทางเข้าของลมแล้วก็มีทางออกของลมนะครับ
อืมค่ะ
อ่าคือถ้าสมมุติว่าเรามีห้องสี่เหลี่ยมๆอย่างเดียวแล้วเราเปิดประตูหน้าอย่างเดียวเนี่ยครับ คือมันมีทางเข้าให้ลมได้แต่มันไม่มีทางออกเพราะฉะนั้นเนี่ยครับลมเขาเข้ามาเนี่ยแล้วมันจะไปไหนไม่ได้มันก็จะตันนะครับลมมันก็จะไม่โฟลว์เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราอาจจะต้องมีทางเข้ากับทางออกของลมให้มันขนานกันได้นะครับจำไว้เลยครับว่าถ้าสมมุติว่าต้องการให้ลมโฟลว์เนี่ยครับต้องมีทางเข้าลมแล้วก็ทางออกลมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อบ้านของห้องคุณนัทเนี่ยที่มันอับๆเนี่ยมันมันมีทางลมแบบนี้ไหมครับ หรือว่ามันเป็นบ้านที่มีประตูเดียว
ก็ เอ่อมีทางเข้าข้างหน้าค่ะคือตอนแรกอะค่ะไม่ได้ ไม่ได้กั้นห้อง
อืม
ก็คือมันก็เหมือนลมมันก็โฟลว์ดีแต่ว่าเหมือนพอไปกั้นห้องแล้วมันแบบมันมันอบไปเลยค่ะข้างใน
อืม อ๋อโอเคพอเรากั้นห้องแต่มันก็จะมันจำเป็นต้องใช้เนาะเพราะว่าเราต้องมีฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหม
ค่ะ
อย่างนั้นนะครับแนะนำคุณนัทให้ลองหาช่องเปิดนะครับที่มันอยู่คนละทิศกับ
ค่ะ
กับกับตัวบ้านนะครับอย่างเช่นสมมุติว่า ให้มันอยู่ตรงกันข้ามกันอะหรือเยื้องๆกันก็ได้ให้มันมีทางเปิดของลมแล้วก็พอลมผ่านปุ๊บแล้วก็ให้ออกไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้บ้านเราเนี่ยมันมันโปร่งขึ้นแล้วมันก็มีลมโฟลว์ได้มากขึ้นครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อืมอาจจะลองลองดูทำนองนี้ดูก่อน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปทำดูค่ะ
ครับ ลองไปดูว่าเอยเราสามารถเจาะได้ไหมอย่างเช่นเราอาจจะเพิ่มช่องหน้าต่าง สักช่องหนึ่งที่ให้เปิดระบายอากาศได้แบบนี้ครับ
คือไม่ต้องเป็นช่องใหญ่ก็ได้ใช่ไหมคะ
เอ่อปกติแล้วเนี่ยครับเวลาลมเข้าลมออกเนี่ยมันจะมีทางทางเข้าเนี่ยครับใหญ่หน่อยแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมผมเคยทำวิดีโอ present ตัวเนี้ยไว้เดี๋ยวผม
อ๋อ
แชร์ลิงก์ไว้ให้ว่ามันจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าต้องการลมเข้าแรงๆเนี่ยช่องจะเป็นแบบไหนลมออกแรงๆจะเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมโพสต์ไว้ให้บนหน้าเพจแล้วเดี๋ยวคุณนัทลองไปดูแล้วกัน
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ โอเค
ค่ะ
อ่าคุณนัทมี
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้บ้านเราเนี่ยครับมันค่อนข้าง flow มันก็ต้องมีลมเข้าลมออกเนาะ อ่าการที่จะทำให้ บ้านเนี่ยมันโปร่งได้ มันอาจจะต้องติดเป็นพวกพัดลมดูดอากาศช่วยถ้าสมมติมันหาพื้นที่ไม่ได้เนาะอย่างน้อยเนี่ยมีลมเข้ามาก็ต้องมีลมออกไม่งั้นบ้านมันก็จะอับนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นปัญหาง่ายๆเลยแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะติดปัญหาเนาะว่าพื้นที่ใช้งานเราเนี่ยมันไม่สามารถเจาะช่องได้ เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปดูครับอาจจะติดติดพวกพัดลมดูดอากาศ ออกข้างๆถ้าสมมุติว่าทำไม่ได้จริงๆนะครับ เท่าที่เคยทำมาเนี่ยแบบ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะแล้วอาจจะติดพัดลม ดูดอากาศขึ้นเพดานเลยอย่างน้อยเนี่ยให้มีลมโฟลว์บ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้บ้านให้อากาศในห้องเนี่ยครับได้เคลื่อนไหวบ้างนะครับแต่วิธีที่ดีสุดเนี่ยมันต้องมีลมเข้าแล้วก็ลมออกครับอ่า